สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูผัดคะน้าหมูกรอบ เมนูง่ายๆเอาไว้ทำให้คนในครอบครัวทานกันค่ะ ไหนใครชอบทานหมูกรอบแบบเจ๊กันบ้าง หมูกรอบกรุบกรุบผัดเข้ากันกับคะน้ากรอบกรอบรสกลมกล่อม เอาเป็นว่าใครอยากทำทานไปค่ะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้ แล้วลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำผักคะน้ามาหั่นแฉลบได้เลย หั่นให้หมดนะคะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปหมูกรอบนำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลย หั่นให้หมดดี เมื่อหั่นหมดแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปตามด้วยกระเทียมสับ ผัดต่อได้เลย เอาให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองดี เทน้ำมันหอยลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำเปล่า เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วก็ผัดได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดี ผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากัน จากนั้นตามด้วยหมูกรอบและผัดต่ออีกครั้งได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้กลิ่นหอมสวยดี ผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่คะน้าที่หั่นไว้ลงไป ใส่ลงไปให้หมดดีเลยนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดาใส่ลงไปค่ะ และผัดส่วนผสมทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง ผัดไปเรื่อยๆจนหอมดีเลย แค่นี้คือสีสันและก็กลิ่นน่าทานมาก ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนเข้ากันค่ะ กลิ่นหอมไม่ไหวแค่นี้ก็หิวแล้วนะคะเนี่ย เอาล่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วไปค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดคะน้าหมูกรอบ เมนูง่ายๆที่ทานกันได้ทั้งบ้าน ใครที่อยากทำเมนูอะไรง่ายๆแบบนี้เจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ หมูกรอบกรอบมาก ทานกับคะน้ากรุบๆเหมือนกัน เอาล่ะ พูดแบบนี้แล้วก็ต้องขอข้าวสวยร้อนๆสักจานแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมไปทำตามเจ๊กันนะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ